สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่สะพานประตูจีนกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ คุยกับ
สะพานประตูจีนตั้งอยู่ที่ตำบลประตูชัย อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สะพานประตูจีน ตัวสะพานก่อด้วยอิฐ ตรงกลางเจาะเป็นช่องโค้งให้เรือลอดผ่านได้ ในอดีตบริเวณนี้เป็นชุมชนชาวจีนขนาดใหญ่ที่เข้ามาตั้งบ้านเรือนและทำการค้าขายในกรุงศรีอยุธยา โดยสะพานประตูจีนใช้ข้ามคลองประตูข้าวเปลือกและคลองประตูจีน ซึ่งเป็นคลองขุดในสมัยอยุธยา ปัจจุบันคลองดังกล่าวถูกถมจนสิ้นสภาพไปหมดแล้ว ในเกาะเมืองมีคลองขนาดใหญ่สายหนึ่งวางตัวตามแนวเหนือใต้ ซึ่งเป็นคลองขุดแยกออกมาจากคลองเมืองหรือแม่น้ำลพบุรีเดิม ตรงบริเวณป้อมประตูข้าวเปลือกทางด้านทิศเหนือ เรียกว่าคลองประตูข้าวเปลือก ส่วนท้ายของคลองสายนี้ตรงไปออกแม่น้ำเจ้าพระยา บริเวณท่าเรือ ข้ามไปวัดขุนพรหมทางด้านทิศใต้ของเกาะเมือง เรียกว่าคลองประตูจีน คลองประตูข้าวเปลือกกับคลองประตูจีน นอกจากเป็นคลองที่ใช้ระบายน้ำจากแม่น้ำลพบุรี ลงมาออกแม่น้ำเจ้าพระยาในฤดูน้ำหลากแล้ว ยังเป็นเส้นทางคมนาคมหลักของคนกรุงศรีอยุธยา ตัดผ่านวัดสำคัญ เช่น วัดมหาธาตุ และวัดราชบูรณะ ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของพระพุทธศาสนา สองฟากฝั่งคลองเป็นที่ตั้งของชุมชนชาวต่างชาติ มีย่านการค้ากว่าสิบแห่ง ตั้งเรียงราย และยังมีเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ ที่มีการช่วงชิงอำนาจราชสมบัติเกิดขึ้นหลายครั้ง จากหนังสืออธิบายแผนที่พระนครศรีอยุธยากับคำวินิจฉัยของพระยาโบราณราชธานินทร์เขียนไว้ว่า เชิงสะพานประตูจีน ไปเชิงสะพานประตูในไก่ เป็นย่านจีน อยู่ตึกทั้งสองฟากถนนหลวง นั่งร้านขายของ สรรพเครื่องสำเภา ไหม แพร ทองขาว ทองเหลือง ถ้วย โถ ชาม เครื่องสำเภา ครก ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุย กบ โอวาเที่ยว